เจ้ามาแต่เช้านี่บ่นี่นะ
บ่นะก็มาของบายนี่เป็นโทรหาแล้วก็มาเลย
โอ้หากะมาบางบ่าย
ป้าเราไปหานไปหานวันเสร็จเสร็จแต่เช้าก็บ่ เสร็จมาเสร็จรอบบ่าย
มาตอนค่ำดิ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อเมื่อนี้กะมาอยู่ใน กำแพงพี่แหละพี่น้องทางในพี่แหละเนาะอันที่ว่าเอยช้าเคยมาหมัดเล็กพี่น้องตอนนี้เพิ่นกะแล้วแล้วเนาะ เพิ่นก่อเฮือนอิหยังแหละพี่น้องโดยถ้าเอยช้าเพิ่นมาขุดอิหยังกับบ่ฮู้พี่น้องเป็นห้องในๆนี่แหละเนาะ อันว่าสิมาหาเพิ่นอยู่เฮือนพี่น้องเพิ่นเลยว่าว่ามาหาอยู่หม่องเฮ็ดเวียกพี่เด้อว่ะก็เลยมาพี่พี่น้องเอ้ย โดยบ่ได้มาหาเอื้อยเพิ่นหลายมื้อแล้วเนาะเพิ่นก็มา กับผัวเพิ่นสองคนพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่ช่วงเพิ่นอนาเล็กพู้นแหละเนาะ บัดนี้ก็ป้าแล้วแหล้วพี่น้องไหวแฮงเนาะ โดยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ โดยพี่น้องเปิดภาพมากะ สูงสูงพี่น้องกำแพงเพิ่นเนาะ เพิ่นสิก่อเฮือนบ่หรือว่าจังใดเนาะ ทางนั้นน่ะเพิ่นมาเฮ็ดแถวนี้แหละเนาะเฮ็ดในในแหละ เข้ามาในเลยพี่น้องถามเพิ่นว่าเพิ่นถ่ายถ่ายคลิปได้เพิ่นว่าเนาะ แบบเพิ่นรู้จักกันหั้นนะพี่น้อง เพิ่นพูดอันจักเป็นอิหยังเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก็บ่ฮู้เนาะ เป็นกองหินพี่น้องมักใหญ่หนึงอันนี้เนาะ
ตรงที่ดินแล้วมั้ง
กองดินเหมือนกองหินเนาะ จักเพิ่นขุดห้องอิหยังพี่น้องโห เอาสบายดีเด้อสบายด
สีบายดี
เอ่อ
สบายดี
ขุดห้องยังอันนี้
มองเรียกป้า
อ้อ
ห้องเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา
เอาเพิ่นเลี้ยงแบบนี้บ่
แม่นเพิ่นจะใส่
อืมหาก็เคยเห็น
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นจะใส่แพยางเอาแพยางมา
อืม
แพยางดำเด้
บ่ได้อันบ่แม่นบ่อันเทปูนใส่บ่บ่
บ่บ่เพิ่นจะใส่แพยาง
อืมอ่างเลี้ยงปลาบ่
แพยางดำแบบคืออยู่ข้างเรือนน้องผู้วงนี่
อืม
แบบพวกเวียดเฮ็ดเนี่ยได้บ่
โดย
ปลาใหญ่ๆนั่นแหละ
เพิ่นขุดแบบนี้เนาะหากันมาขุดมื้อนี้บ่
แม่น ทางก็คุดนี่
บ่ไวแท้
เพิ่นโทรหาแล้วก็มาหาเพิ่น
อืม
ส่งข้อความ
เพิ่นมาสองคนเพิ่นพี่น้องเนาะ
เสียงมา ไปหา
พอได้เงิน
แล้วก็ไปหา
สิใกล้สิฮอดหอข้าวได้เนาะ
แม่
อืม
ฮะ
มาเล่นหัวเข่า
<laughs> หาเงินเงินหอข้าว ยังอีกทิศเดียวนะ
ไปบ่ได้ดอกลั่นเพิ่นจ้าง
เพิ่นจ้างล้านกีบ
แม่น
อืมพอขุดแล้วเนาะ
ฮอด
ฮอดสุดนี้เลยบ่
พุ่นแหละบ่อน
อืม
หนึ่งเกียบนี่
มองเน่งเพียงนี่
แม่นลึกแปดสิบ
อืม งานเติบ มานำกันพี่น้องอ่ะสบายดีเด้อ สบายดี
สบายดี ของเขาล่ม
เอาอันนี้ขึ้นรถเออเพิ่นครึ่งอยู่นี่ได้เพิ่นครึ่งใส่อันนี้ เพิ่นดึง ดึงแฮงได้แล้ว
คุณหอดผู
อืมฮอดฮอดฮอดอันนั้นพูดเลยบอกคนละคิดว่ามีเท่านี้ล้านหนึ่งโอ้โอ้ชุดพูดเลยพี่น้องป้าเนาะมองรถจอดพูดเนาะตั้งแต่เพิ่นขุดนะ
มันดินมาขุดบ่ยาก
อืมดินอ่อนเนาะ
ดินอ่อนอยู่เด้
เพิ่นให้ล้านกีบกะพอเฮ็ดแล้ว ถ้าเฮาเฮ็ดไวกะบ่ฮ้อนเท่าใดมื้อซ้ำ อืม ดินอ่อน ได้อาสาเมื่อยบ่อาสา
ไม่กล้า
<laughs> เมื่อย ขุดจนมาขุดแต่พุ่นมาเนาะโห
อืม
น้อง สุดพุ่นเลยพี่น้องไอ้เพิ่นก็ได้
เพิ่นก็มาซอยเพิ่นก็ให้เพิ่นไปเช้าอีก
ปลูกต้นกล้วย อืม เจ้ามาแต่เช้านี่บ่นี่นะ
บ่นะก็มาของบายนี่เพิ่นโทรหาแล้วก็มาเลย
โอ้หากะมาบางบ่าย
มันต้องปลูกกัน
ไอ้สาเพิ่นเนาะจังได้ซุมื้อนี้ถ่ายคลิปอยู่บ่
ลุงบ่มีเงินเน็ตเลยแหล้ว
อืมแบบบ่ได้อันน่ะบ่มีเงินซื้อบัตรบ่
แม่น
แม่น
อืมเดี๋ยวขุดนี่เบิดนี่ก็ได้แหละ
อืมแม่น
<laughs> เดี๋ยวขุดนี่เบิดก็ได้แล้วนี่ หรือว่าเบิกก่อนก็ได้บ่
นั่นแหละบ่กล้าเบิกกับเพิ่นเลยเนาะหาคน
บ่กล้าเบิกแล้วเนาะ
หาคนมาเฮ็ดเวียกเนาะ
หาก็มาเฮ็ดดิ
แม่น
บ่เป็นหยังดอกถ้าอันเอาบัตรเดียวเนาะมันจังได้หลาย
อืม
<laughs> เอาเอาเทื่อละหน่อยมัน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 เบิดไว พอดีให้มันฮอดหอข้าว
อืม
ล้านหนึ่งพี่น้อง ดินมันก็คือสีอันนั้นคักไปเลยค่ะ
เอา โอเค
ว่ามาขุดซอยบ่ <laughs> เพิ่นมาเฮ็ดหยังซะอันนั้นนะ
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกเพิ่นเอง
มี
อืม
เป็นคนงาน เฮ็ดห้องน้ำ สร้างคนมาเฮ็ดงานนั่นให้หมดนี่แหละ
อืม
อืม
นี่แหละก็ค่อยแหละ ยังบ่ได้ทำนี่
มีเหงาไหมนำเนาะนะ ตัดเหงาไหมออกแบบนั้น
เหนียวไหม
อืม สอดพุนเลย ดินอ่อนเนาะพี่น้องแถวนี้ มันเป็นดินอันนั้น
ง่ายอยู่
จักดินอีหยังเพิ่นว่าดินหยังวะ
อยู่ส่วนดินสื่อ
ดินเหนียว
ดินเหนียว
ตัวเหนียวบ่
อืม
เนี่ยคือดินอยู่ นั่นนั่น
เพิ่นนั่งขุดเลยคักอะไรเนี่ย
ขุดห้องน้ำเห็นขุดห้องน้ำมันคงแหละ
<laughs> เอาแบบนั่งเลย
เอาไปหนังเลย
ดินเหนียวนั่นแหละ ดินตัวนี้เป็นดินเหนียวก็ดิน
อืม
ดินตัวนี้เป็นดินบนถมนี่ดิน พระเจ้าดินมาถมดิน ดินตัวนี้โลกไปนี่เป็นดินนะฮะ
เออ เพิ่นสิเฮ็ดอ่างเลี้ยงปลาเนาะสอดพูนเลยทางนั้นก็
แล้วก็มาถม ปะทุ บางทีที่รถหาที่รถทั่ว ก็มาถมใน
อืม
ก็มาถม
เริ่มมาส่วนอยู่พี่น้ำนี่เด้อ แล้ว
<laughs> คุดให้อีสื่อได้ติ <laughs> กินข้าวกับหยังมื้อนี้
เขาเพศยังไม่ได้กินเลยก็มาเลยเพิ่นโทรมาแล้ว
อืมยังบ่ได้กินข้าวเพลว่ะ
แม่น
อดได้เนาะ
กินแล้วกินแล้วก็
อืม
เราก็ทำให้
เพิ่นก็เฮ็ดไว้เนาะเฮือนหลังใหญ่เลย
อืม
มาตอนนั้นกำลังมัดเล็กพี่น้องบ้านบัดนี้ก็คือว่าได้ผ่านมาหลายเดือนแล้วเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องทางใน เพิ่นขุดทางนั้น
นั่นแหละบานนี้มาส่วนไปเลย
มื้ออื่นก็จักว่าแล้วเนาะ <laughs> เนี่ย
ไม่ได้แล้ว
มีบ่แล้วเนาะมันยังหลายอยู่เนาะ ผู้พี่น้องทางหลังอันผู้วงไปอีก
แปดสิบ
อืม
เป็นแปดสิบเซน
เพิ่นเฮ็ดหม้องอันเลี้ยงปลาเพิ่นอันสิใส่อัน
มัน ของเติม
ยางดำแม่นบ่
แม่น
ยางดำห้องแล้วก็เป่งน้ำใส่พี่น้องจะสิเลี้ยงปลาหยัง มันอ่อน
เรียบร้อยไปเลย
เลี้ยงปลา
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
เลี้ยงปลาหยาปลายัง
เออ เลี้ยงปลากินหญ้า
อืม ปลา
เลี้ยงแบบนี้ก็ได้เนาะเราคิดว่ามันสิอยู่ในหนองใหญ่ใช่ดอก
ได้สิเป็นหยัง
อืม เนาะมีแต่ว่าเฮาอันใส่น้ำแล้วก็มีแนวห้องทางหลุมเนาะ
อืม
บางทีเพิ่นก็บางบางคนเพิ่นก็สิเอาเทปูนพี่น้องเนาะ
ยาว ปูนมันไม่เป็นตาปูนมันเป็นเนาะ
อืม ปูนบ่คักติ ส่วนขึ้นเทิงพี่น้องกองใหญ่เนาะ
มาก็จอนกัน
เอาไปใส่ข้างเฮือนคือสิคัก <laughs>
มันจะปลูกผักต่อ
อืม
เราจะปลูกผักต่ออีกอีกคน
ในสวนเพิ่นมีแต่ผักเป็นแต่อันนั้น เพิ่นปลูกเนาะมีหัวแอมสบายพี่น้องเอ้ย
ต่อ ปลูกต่ออีก
กำแพง
ปลูกต่อไป
ต้นหยังอันน่ะต้นมะพร้าวบ่
แม่
เอ้า นั่นเนาะ เราคิดว่านั่นเลย
เจ้า
ก็ เจ้าของก็จะพูดเจ้าของพูดื
อ ม
ตัวที่ว่าจะลงมือใหม่คือต่างกำลังเราบอก
เพิ่นก็เฮ็ดคักแล้วซะเนาะอ้อมเลยพี่น้องพู้น
แล้วว่าว่าตัวตัวจะลงมือใหม่ต่างกำลัง
ฮอดพู้ เพิ่นเหน่งเสือกไว้เนาะเหน่งเสือกไว้ให้
อืม
อืม เจาะใหม่เลย บางบัวเพิ่นจะลายเนาะเราเห็นเนาะ
แม่น
มันทางว่ามันจะแก่แล้วมันสูงนะ อยู่ในต้นมะกะทินนะ เอากินอยู่บ่เลย
กินอยู่
เอากิน คือว่าเห็นเอาใหายเบาอันนั้นบ่มือนะใหายไผเกาะ
ให้บทแซ่นนะ
อืม
เหิม
น้องเหิมก็มาบ่
แม่น
อืม มันนั่นนั่นเนาะบางบวบแรงบ่ได้รดน้ำมันก็มาอัก
ทางเทิงเป็นดินขี้ดินขาว
ดินทรายบ่จักแม่นบ่ บ่แม่นเนาะ มีแต่ทรายจักว่าเพิ่นมาถอกใส่บ่จัก ขุดอ่างปลา
เวียกเวียกเอาเขาเวียก บ่เดือนนี้แต่เขาเวียก
อยู่เวียกอยู่ไสน่ะ
งานน้ำ
อืมเพิ่นหาบคนบ่ อืม เอื้อสาวบ่ได้ไปบ่ <laughs> เจ้าเจ้าเฮ็ดแผนกหยังเจ้าน่ะ
ไปแหละ แผนกล่างกระตุก
อืมเพิ่นก็เอาคนเนาะ ดีแล้วมันบ่ได้มันบ่เปลืองน้ำมันเดะ
อืม
มันใกล้ ไปเฮ็ดไกลเพิ่นว่าเงินใส่น้ำมันอีกเนาะเราบ่มี ไปทุกมื้อมันไกลเด้ เพิ่นให้เดือนเท่าใดล่ะ
เงินสองละอันนั้นแหละ
ฮอดบ่ อืม ไปเลย
โจ
<laughs> อืม เจ้าของเพิ่นนี่บ่
อืม
ยามยามกลางคืนเพิ่นนอนนี่บ่
บ่
โอ้คิดว่าเพิ่นนอนอยู่นี่ซะดอก เพิ่นเมื่อค่ำเนาะซะ เพิ่นขุดจนค่ำเด้พี่น้องเนาะ มันห่มมันบดดี เจือนใหม่เลย เป็นห้องคักอะไร <laughs> คิดว่าทางเทิงเพิ่นสิใส่อันนั้นซะดอกเนาะอิหยังน้ำมักจับบ่ ส่วนส่วนหลายบางคนเขาสิใส่น้ำมักจับทางเทิงแต่ว่าเฮามันบ่มีแนวอันนั้นปานใดเนาะ เออ แบบมันอันหม่องหม่องแบบเพิ่นมีเครื่องสำคัญในในหั้นนะ เพิ่นปลูกแนวมันอันนั้นนะใส่น้ำมักจับได้อย่างคนเขา อืม เววินติดกล้องวงจรเนาะเออ แบบมันกับหมู่บ้านคนบ่หลายนี่ ดินสองสีพี่น้อง <laughs> สีขาวอยู่เทิงเพิ่นอยู่ลุ่มเพิ่นสีแดง
ก็ขุดง่ายอยู่ซะ
อืม
คือดินข่อยตอนนะ
ยอมเลยแบบนะ
ตอนขุดเสานะป้า
ดินแบบนี้ขุดห้องน้ำคือสิคักเนาะ <laughs> อ่อน
มือนี่เจ็บเบิด
อืม
มีหม่องรับจ้างพี่น้องที่ใครอยู่ในดอกเนาะ อยู่ในบ้านเลยแบบมันก็บ่ได้ไกลเนาะ หมู่บ้านสายบุญพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดอ่างเลี้ยงปลา นี่แหละมันค่ำเลย ผู้ปวกบ่อันนี้ มีหม่องอันนั้นเจ้านะ
ผู้ปวก
อืม
<laughs> มีปวกเสย
นี่แม่บัน
เพิ่นปลูกต้นกล้วยอิหยังคักและแบบมันอยู่แคมหั้นนะ ทางหลุมก็เลี้ยงปลา
ส่วนตัวนั้นแล้วก็ มาคนจับ มีส่วน ส่วน
<laughs> ภาษาเพิ่นเจาะกินนี่พี่น้องอันนี้ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะวายแฮง โอ้เพิ่นเลี้ยงไก่เนาะมีไก่นำอีกโอ้คักแล้วนี่ <laughs> ทำหยังก็ได้
ต่ำ
อือฮึ
สัตว์ไปไกลเลย
ดำส่วนสั่นเนาะมันอยากสั่นพุ่นเนาะ
ฮะ
ว่าดำส่วนเราสั่นวะของเจ้าบ่หรือของเราเอง
เจ้าชวนนะ พอดีแล้วท่านให้ส่วนตัวนี้นะ
อืม เดี๋ยวว่ามันบ่วิดมือ
ส่วนของส่วนนั้น เฮ็ดน้องเฮ็ดหยัง ยาวกว่านี้เป็นไปบ่ได้
<laughs> อืม
ทำส่วน มันยาวเกะกะ
มันยาวหลายมันก็อันนั้นเนาะเผื่อเฮาสิมันบ่วิดทางหลังเฮา
อืมแม่นความ
ไปหาหน่อไม้อยู่บ่ไอ้สา
โอ้
อืม คิดว่าไปอยู่
บ่ได้ถูกไป
บ่ได้ค่อยเห็นไปเตาถ่านก็ได้ <laughs> ไปหาก็ได้ได้มาเห็นหน่อไม้ทงหาก็ได้สี่ธงนึง หน่อไม้ลายนะ
นี่เพิ่นได้ยินเสียงข่อยบ่
<laughs>
หากมา
หากะมาเพิ่นว่า
หากมาตอนบ่ายนี่
นั่นแหละจังว่าป้าเรา ป้าเราไปหานไปหานวันเสร็จเสร็จแต่เช้าก็บ่
<laughs>
เสร็จมาเสร็จรอบบ่าย
อืม
มาตอนค่ำติ
ถาม
ต้อง
ค่ำ
ต้องไม่นี่แหละเนาะ
เอาอันนั้นตัดเอาตัด
นั่นแหละก็หาอันเหลือตัดให้
เอาเลยตัดออก
เออ
บ่ก็ได้แล้วผ้าแล้วปัดรถ
ผ่าแล้วทัน
อืม
ผ้ายองผ้าแล้ว
มันดอกหน่อไม้กะ
อืม
ตื่นบ่ได้
ถ้าบ่ตัดออกมันก็เกะกะ
รัดแล้วมันสิบาดพยางค์ดิ
จักจักไม้อีหยัง
แม่นแหละ
อืม เพิ่นสิเอาเอาพยาง
โอ้มีผู้สาวมาถ่ายทำอยู่มัน
<laughs> มีผู้สาวมายืนเบิ่ง <laughs> ยืนเบิ่งซื่อๆ
ถ่ายทำแล้ว
ถ่ายทำคลิป อุ้ยเอียงอันนี้คิดว่าจิหล่อดูตีน มันเป็นดินขาวแบบนี้แหละพี่น้องเลย เป็นดินแบบนี้จังโมงสิพากันเมื่อนี่ค่ำบ่
ฉันน่ะสอนตัวนี้แหละของ
เออ คิดว่าสิเมื่อ <laughs> หกโมง <laughs> เห็ดเห็ดเวียกโอ้เด้ เมื่อหนึ่งขาวหนึ่งยังเลยเนาะ
อุ่นเอาค่ะ
ครับทำอะไรนั่นได้
อืมอุ่นขาวเอา กองดินมักใหญ่หนึ่งพี่น้องเลยลายแห้งเลย แต่ว่าอยากซื้อไปใส่เฮือนนะหายากดินแบบนี้เนาะ
อืม
ฝนตกแห้งบ่มี
เราบ่หาแล้วเนาะ
โอ้ยบ่แล้วเราจะเฮ็ดสวนเราอยู่
บ่เราสิเอาเอาเมียนแถวพี่เลยเนาะ
เราเฮ็ดเกษตรอยู่
แม่น
ดินเรามันมันอันนั้นเด้
ดินเราก็ดินเราก็ซื้อมาใส่เลย
เราซื้อมาถอกมันบ่
โอ้ดินเราซื้อมาต่อให้ดินห้าสิบรถนี่
อ๋อ ว่าอยู่มันคืออ่อน
อืมดินน่ะ
<laughs> ถ้าดินอันนั้นแท้นี่โอ้ยขุดหอมบ่ได้ มันแข็งแล้วก็เมื่อกี้หินลาย
บ่ดินแล้วก็ลงพื้นแล้วก็
อืม
ดินแล้วมันฮอดแต่นี้ดินแล้วมันเป็นอย่างนั้น
แม่นแล้ว
ดินแล้วถม
แต่ว่าแบบนี้มันก็พอขุดง่ายอยู่ดอกเนาะมันบ่ได้อันนั้นปานใด
คันดินตัวนี้ลงไปพุ่นมันเป็นดินของมันแท้ อืม
มันอ่อน
บ่พอบ่บ่ซับนะตัวนี้เด้อ พอแล้วพอแล้ว
มันกาบไม้อิหยังนำ
ได้แล้ว
พอแล้วอืม
เพิ่นเน่งเสือกไว้ให้เด้เนาะพี่น้องเด้
เอาบ่ได้ให้ก่อน ทำขึ้นไหม บ่ได้
เอาก็แจ้มาให้แล้วบาด
เนาะ รับผิดชอบเจ้า
<laughs> ไปแจ้ยังอันน่ะ
มา
เจ้าคือให้เพื่อนเลย
อืม
เดี๋ยวมาเช้า ช่วยได้ข่อยมา แปดโมง
มาแต่เช้าก่อนติเนาะ <laughs> มามาขุดมาขุดก่อนเนาะอยู่ใกล้เนาะ
อืม
แม่นครับ
ขุดก่อนแล้วก่อนได้
แล้วนี่มาหอยหอยน้ำมันเพิ่นเอา
ว่าพาไว้ให้ก็ได้นะ
เพิ่นเอากระแจไว้ให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
พาไว้ให้แหละมันฟังเสือฟังหัน
อืม เฮาอยู่ใกล้เด้จ้ะ
นี่จะฟังอยู่ เอ้ยเวกบ่ได้กิน
เมื่อยเมื่อยก็อดเอาเนาะ
อืม
บ่ยังบ่ได้เห็นได้มาแต่โดนพู้ว่าหน่อไม้หยังอันนี้ หน่อไม้หวานบ่
นี่เพิ่นปกไว้เนาะ
หอยกินซุ่ม
อืมหน่อไม้
ไม่กินส้มมาก็ไม่
หน่อไม้กินซุ่ม <laughs> หน่อไม้กินซุ่มคือมีอันเดียว
หอยกินซุ่ม นี่มันขึ้นมันนี่ นี่
ไม่มัน
<laughs> เอาเนาะแล้วเอาหน่อไม้หน่อไม้กินซุ่มมันมีอันเดียว
บ่ได้มีอันเดียวได้
<laughs> หน่อไม้นั่น
หอยกินซุ่มมันมีอันเดียวอะ
<laughs> เออ
สบายดีเด้อทางนี้
อ่ะสบายดี
เลย
ฮะ มือเท่าไรมือเท่าไร <laughs> อืม มันหัวหน้าเพิ่นได้พี่น้องเนาะหัวหน้า <laughs> เพิ่นเป็นคนจ้างหาเด้เฮาก็เอิ้นเพิ่นหัวหน้า
มันเป็นหัวหน้าเอาแล้วเนาะ
<laughs>
เอาเป็นลูกจ้างมันเป็นไหนเป็นนายจ้างแล้ว
ลงนำกันเด้อ
อืม อืม
ว้าว แปดเซนเนาะแม่นบ่
เขาใช้ทำขาย
แปดเซนบ่
อืม
แปดสิบ
แปดสิบเออ
มันแปดเซน แปดสิบเซน
แปดเซน
เชื่อสิ
กันร้อยมันมันได้แมตรหนึง
โอ้เพิ่นลงไปเบิ่งพี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะ เพิ่นลงไปเบิ่งห้อง
ไปไปส่วนตัวนี้คือ
แต่ตอนนี้เป็นรักษาที่ยากอยู่
ส่วนส่วน
ยาได้มัน
เบิ่งเบิ่ง ต้องเอาเพลงไปพุ่นแม่นบ่
ส่วนดินขึ้นก่อนเนาะ
มันคือที่แล้วอยู่แล้ว
<laughs>
เพราะบดทิศมันก็แล้ว
บ่ฮอดทิศ บ่ฮอดทิศ <laughs> เฮาเว้าเองเฮาดอก เพิ่นผู้แรกผู้ขุดเพิ่นเมื่อยเนาะว่าอะไรบ่ฮอดทิศ
บ่ฮอดที่ดอก
บ่ฮอดดอกเนาะทิศหนึ่งมันก็ตั้งเจ็ดมื้อโอ้โห
บ่ฮอดดอก
มันก็อันนั้น
อันนี้ก็ไปได้จักแมตรเลยนะ
อืมขุดลงไปจากเซนก่อนนี่
แปดสิบ
แปดสิบ
อืมแปดสิบ
สิบเซน
เด้
เซน
ระดับมัน
โอ้เพิ่นจับระดับไว้ให้
เป็นระดับมันนะ
โดย
แมตรจับระดับไว้เลย
เออ มาฮอดนี่ เบื้องนั่นก็เอาบ่ สิมาขุดซอยเด้อ <laughs> เพิ่นให้ขุดเบื้องนั่นนำบ่ คักแล้วเนาะปูอัน เลี้ยงเลี้ยงอ้อมเฮือนเลยคักแล้วพี่น้องเลี้ยงปลาก็ได้
คนนั่นแน่
เราสิเลี้ยงเราสิเลี้ยงอ้อมเลยนะ
อืมเลี้ยงอ้อมเฮือน
บางทีเราสิ พุดพุด
ดีแล้วเนาะ
พุดอีกพุด
ดินเพิ่นก็กว้างเด้มันก็อันนั้นพี่น้องเอ้ย แดดคักอันนี้
คือเบิ่งเฮือนแล้วนาง ตะกี้เฮือนหลังตะกี้น้อยๆเองบ่เห็นบ่
อืม
เจ้าเข้ามาตอนนั้น
แม่นแล้วตอนนั้นนิดหน่อยได้เพิ่นก็อันนั้นออกมายาวกว้างๆกว่านี้
บัดนี้มันถึงใหญ่ออกใหญ่ออก มันทำมัน
อืม
ยายออกยายออกกำลังใหญ่
ศาลาวัดเพิ่น
อืม
อืม
เอาไป โจนนั่น
ใช่แน่พูดง่ายอยู่
แม่
มันดินมันอ่อนด้วยดิน
ดิน
อืม
มันอันนี้
คือทรายเนาะแต่ว่าบ่แม่น
ผู้วงเปลี่ยนนั่นส่วนบ่
มาสมัคร
อ่ะเพื่อน
เอาพี่น้องผู้วงเพิ่นไปซอยแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> กะสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้า สู้ๆเด้อ <laughs> เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยเอาสบายดีเด้อผู้วง
สบายดี
โดย พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขุดมาฮอดพี่แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้หาเจ้าของเพิ่นขุดเองเพิ่นแต่ว่าเลยสาเพิ่นหาก็มาวางช่วงยามแลงนี่แหละเพราะว่าเพิ่นหากระบอกยามแลงๆเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดอ่างเลี้ยงปลาพี่น้องเป็นแบบ ใครแต่ว่าดินอ่อนเนาะคักแห้ง เพิ่นก็สิเอาอันพะยางดำใส่แบบห้องหั้นนะเนาะ สวนเพิ่นก็ เลยมาหาเอยสาอยู่พี่พี่น้องบรรยากาศดีๆเนาะในสวนเพิ่นก็ เพิ่นเฮ็ดหัวตั้งแต่สวนเอยสาเพิ่นมาหมัดเล็กพุ่นแหล้วเนาะจนฮอดตอนนี้ กับเครื่องปลูกเพิ่นก็หลายอย่างเลยพี่น้องเต็มเลย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนเนาะที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี